มาอัปเดต roadmap ใหม่ของ Marvel Snap นะครับ roadmap ใหม่ของ Marvel Snap ประกาศใน Discord มาเมื่อคืน ก็เหมือนกับ roadmap เดิมๆที่ผ่านมาครับเขาจะบอกเรา 3 อย่างนะ ก็คือ coming soon coming soon คือสิ่งที่คาดหวังได้แล้ว คาดหวังได้ว่าจะมาเร็วๆนี้ในเดือน 2 เดือนข้างหน้า แล้วก็ตรงกลางคือ in development คือกำลังพัฒนาอยู่ ยังไม่มีวันที่ที่แน่นอนที่จะปล่อยออกมา แล้วก็ in concept in concept ก็คือยังเป็นแค่ไอเดีย ยังไม่ได้เริ่มพัฒนายังไม่ได้เริ่มเลยทั้งนั้นนะสามอย่างตรงนี้เดี๋ยวมาดูกัน มีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ coming soon สิ่งที่เราจะได้เห็นเร็วๆนี้นะ คือโหมดการแข่งขันใหม่ครับ Conquest เราก็จะมีการปรับการได้การ์ดครับ ปรับประสบการณ์การได้รับการ์ด การหาการ์ด แล้วก็การปรับ Token Shop Token Shop Revamp ก็คือจะเปลี่ยนโฉม Token Shop ใหม่ แล้วก็จะปรับ Rank Mode ปรับประสบการณ์ Rank Mode ให้มันดีขึ้น แล้วก็จะมีปรับประสบการณ์หลัง Infinite ให้ดีขึ้นนะครับนะ อันนี้คือกำลังจะมาละกำลังจะมาเร็วๆนี้คาดหวังได้ในเร็ววัน ส่วนตรงกลางนะครับกำลังพัฒนากำลังพัฒนายังไม่มีวันที่ที่แน่นอนให้ก็ PC Widescreen เหมือนเดิมนะครับ รอมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว จนปีนี้ผ่านมาเข้าเดือนที่ 3 PC Widescreen ก็ยังไม่มานะ น่าจะต้องอดใจรออีกนานเลยไหมไม่รู้ว่า มันทำยากเหรอ PC Widescreen ยังไม่มาเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ Smart Deck Smart Deck ก็แบบอะไรอะให้ AI จัด deck ให้อะเหมือนในเกมการ์ดอื่นๆ ให้ AI Auto Complete การ์ดให้เอออะไรประมาณนั้น แล้วก็ Avatar Title ใส่ Avatar กับ Title ตาม deck ได้ เล่น deck นี้ใส่ Avatar อันนึง ฉายาอันนึง เล่นอีก deck หนึ่งตั้งฉายากับอวตารอีกอันนึงไว้อะไรอย่างนั้น แล้วก็ personalized shop ก็คือจะเป็น shop ส่วนตัว shop ที่จะปรับให้เข้ากับสไตล์ของผู้เล่นแต่ละคน อย่างสมมุติผมเล่น Typhoid Mary เยอะ ถ้าไอตัว personalized shop ตรงนี้มันเข้ามาเนี่ย มันก็จะมี variant ของ Typhoid Mary มาขายให้ผมอะไรอย่างนั้น ขาย variant ของการ์ดที่เราเล่นบ่อย blah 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 อะไรอย่างนั้นนะ ก็เออมีก็ดี แล้วก็สุดท้ายคือ global matchmaking ครับ global matchmaking อันนี้ชอบมาก คือทั้งโลกจะเล่นเจอกันได้แล้ว คือปัจจุบันอะปัจจุบันระบบ matchmaking ของ Snap มันเป็นแบบ region นะ region matchmaking ก็คือเราอยู่ SEA เราอยู่เอเชีย ก็คือจะเล่นเจอกับคนในเอเชียเท่านั้น คนอยู่อเมริกาก็เล่นเจอคนในอเมริกาเท่านั้น ถ้าในอนาคตมันทำให้เป็น global matchmaking ได้เนี่ย ผมว่าเขาน่าจะลบบอททิ้งไปเลยได้นะ เพราะว่าคนเล่นน่าจะเยอะพอแล้ว แบบโดยไม่จำเป็นต้องใส่บอทแต่ก็ยังอยู่ในการพัฒนานะครับ in development ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่กว่าจะมานะก็รอต่อไป แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ in concept ยังเป็นแค่ concept guild กับ social system ก็ยังไม่ได้เริ่มการพัฒนาจริงจังนะ PC controller support จอยใช้จอยควบคุมเกมกำลังอยู่ในคอนเซปต์อ่ะ แล้วก็ seasonal audio seasonal audio อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะ แล้วก็ mythic variant mythic variant ก็น่าจะเป็น variant ที่มีอะไรพิเศษกว่า variant ทั่วไป อย่างเช่นแบบมี voice line เพิ่ม มี voice line เพิ่ม มี effect เพิ่ม มี animation เพิ่มอะไรอย่างนั้น ตัว mythic variant น่าจะเป็นอันนั้นครับ แล้วก็ collectible emote แล้วก็การ์ด emoji ก็ emote ที่เก็บได้ซื้อได้ แล้วก็มี test deck mode ครับ test deck mode ก็เดี๋ยวเขามีอธิบายไปด้านล่าง เดี๋ยวค่อยไปคุยด้านล่างแล้วกัน คร่าวๆก็คือระบบ test การ์ดใหม่ ก่อนจะซื้อจริง เวลาการ์ดใหม่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีระบบ test deck เนี่ยแหละ เอา deck ของการ์ดใบนั้นมาให้เราเล่นกับบอทเพื่อ test ก่อนว่ามันดีไหม แล้วเราจะได้ตัดสินใจว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะ แต่พวกนี้อยู่ใน in concept นะครับ ยังอยู่ในแผนยังอยู่ในหัว ต้องบอกว่าพวกนี้ยังอยู่ในหัวของ dev นะครับ ยังไม่ได้พัฒนาออกมาเป็นรูปเป็นร่างเป็นจริงเป็นจัง ก็คาดหวังได้ในอนาคตอันยาวไกลออกไปนะ อยากเติมเกมมีร้านแนะนำไหม
เติมที่ฮันช็อปเลย
ถูกกว่าชัวร์
เติมที่ฮันช็อปเด้
เติมไวด้วย
เติมที่ฮันช็อปเลย
ทักไลน์เลย
เติมที่ฮันช็อปเลย
Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop.
ไม่ว่าจะ Marvel Snap Free Fire Valo RO
ออฟตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้Spitfire ถอดประกอบได้
ไม่ใช่น็อตไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หักตกไม่แตก
ใส่ OCCY ลด100ใส่ OCCY ลด100รุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
โอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่เรื่องใกล้ตัวนะครับ กลับมาที่ coming soon นะ อันดับแรกเลยคือ competitive mode conquest อันนี้คืออันที่ผมตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก แล้วเป็นอันที่ผมอยากได้พอดีเลย หลังจากเมื่อวานที่ผมทำแบบสอบถามของเกม Marvel Snap ไปอ่ะ ผมพูดเรื่องนี้อยู่ เรื่องที่ว่ามันควรจะมีโหมดอื่นๆ มีอะไรอย่างอื่นให้ทำนอกจากการไต่ rank ไต่ ladder เพียงแค่อย่างเดียว และ Conquest จะเป็นโหมดนั้นเป็นสิ่งนั้นที่มาทำหน้าที่เป็นอีกโหมดหนึ่งนอกจากการไต่ rank ใน Snap นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันทำงานยังไงทำอะไรได้บ้าง Conquest นะครับ Conquest จะใช้โหมดจาก Battle Mode เนี่ยมาเป็นตัวหลักนะ มาเป็นแกนหลักเพื่อเอามันไปสู่ในอีกระดับหนึ่ง to the next level นะ Conquest player will queue up against other player to face off in battle mode to earn reward ก็คือในโหมด Conquest เนี่ยผู้เล่นจะเล่นเจอกันเพื่อเอารางวัล พูดง่ายๆ มันคือทัวร์นาเมนต์มันคือ in game tournament อ่ะ มันคือ in game tournament ที่มีของรางวัลในเกมเป็นตัวล่อให้คนไปเล่นอ่ะ ตัวอย่างคือถ้าเราเริ่มต้นที่ลีก Silver แล้วเราชนะในลีก Silver ได้ เราก็จะได้ตั๋วไปอยู่Gold League พอชนะ Gold League ได้ก็จะขึ้นไปสู่ลีกถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างนั้น แล้วก็จะได้ของรางวัลเพิ่ม ลีกมีตั้งแต่ Proving Ground นะครับ Bronze Silver Gold Vibranium แล้วก็ Infinite มี 6 ลีก Proving Ground นี่เหมือนเป็นแบบสถานที่ฝึกปะเขาบอกว่า Proving Ground นี่เล่นได้ตลอดแบบไม่ต้องใช้ตั๋วใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะขึ้นไปในลีกถัดๆไปอ่ะ ถ้าจะขึ้นไปในลีกถัดๆไปต้องใช้ตั๋วนะครับ แล้วตั๋วเนี่ยก็จะได้มาจากการชนะในลีกปัจจุบัน ก็นอกจากเวลาชนะแล้วเราได้ตั๋วเนี่ย เราจะได้เหรียญด้วย เราจะได้เหรียญ Conquest ซึ่งเหรียญ Conquest เนี่ยก็จะเป็น currency ที่เอาไปใช้ใน Conquest Shop เพื่อเอาไว้ unlock รางวัลแบบ Exclusive นะครับ ของรางวัลแบบ Exclusive ใน Conquest Shop เนี่ย ทุกๆซีซั่นจะมี cosmetic ใหม่ จะมี variant ที่ ซื้อได้เฉพาะใน Conquest Shop เท่านั้น แล้วก็อาจจะมีแบบหลังกงหลังการ์ดอะไรอย่างนั้นให้ซื้อใน Conquest Shop นะครับ ง่ายง่ายๆก็คือมันคือ in game tournament อะที่มีของรางวัลเป็น cosmetic ครับ ซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมอยากได้ในการ์ดเกมนะ สุดยอดมาก สุดยอดมากนะ มาในเดือนมิถุนายนกี่เดือนนะโอ้ยอีกหลายเดือนเลยดินะ แต่ว่าก็ดีที่เขาตัดสินใจทำอย่างนี้นะ เกมมันจะน่าเล่นเยอะขึ้นมากครับ มันจะมีอะไรให้ทำเยอะขึ้นมาก ต่อไปก็คือการปรับการได้การ์ดนะครับ ปัญหาเรื่องการได้รับการ์ดในเกม Marvel Snap ก็เป็นอะไรที่คนบ่นมาตลอดนะ อันนี้ก็คือการปรับครั้งแรกของเขาเกี่ยวกับการได้รับการ์ด การได้รับโทเค็น เดี๋ยวไปดูกันว่าจะปรับได้ดีขนาดไหนนะครับ สั้นๆเลยคือเขาจะปรับให้คนที่ pool 3ยังไม่ครบเนี่ย กับคนที่ pool 3ครบไปแล้วเนี่ยได้รับโทเค็นใน rate ที่เท่าๆกัน ก็จากปกติเมื่อก่อนเนี่ยคนที่ pool 3ยังไม่ครบนะครับจะได้โทเค็นแค่จากกล่องโทเค็น100 โทเค็นนะแล้วคนที่ pool 3ครบแล้วเนี่ยจะได้ 200ถึง600 โทเค็นจากกล่องการ์ด pool 3ที่มันครบแล้ว get ปะคือเมื่อก่อนอะโทเค็นสำหรับคนอยู่ pool 3มันคือได้น้อยมาก คือแบบได้กล่องละ100กล่องละ100แล้วกว่าจะเก็บครบได้ครั้งหนึ่งอะเดือนหนึ่งเก็บได้แค่ไม่ถึงพันโทเค็นปะแต่หลังจากปรับใหม่แล้วเนี่ยหลังจากปรับใหม่แล้วไอ้ผู้เล่นที่ pool 3ยังไม่ครบอะจะเก็บโทเค็นได้เท่ากับคนที่ pool 3ครบแล้ว ก็คือเดือนละ 6,000 โทเค็นมันเป็นการกระโดดแบบก้าวใหญ่มากเลยนะ จากเดือนละไม่ถึงพันโทเค็นกลายเป็นเดือนละ 6,000 โทเค็นคือเยอะมากๆนะครับซื้อการ์ด pool 4ได้2ใบซื้อการ์ด pool 5ได้ใบหนึ่งคือต้องบอกว่าใน 4 กล่อง 1 เซตเมื่อก่อนอ่ะกล่องโทเค็นจะได้แค่100เดียว แต่ที่เขาปรับเนี่ยคือเขาจะปรับให้กล่องโทเค็นกลายเป็นได้ 200ถึง600 แทน แล้วไอตัวกล่องการ์ดสำหรับคนที่ pool 3ครบแล้วอ่ะเมื่อก่อนจะได้ 200ถึง600 โทเค็นใช่ไหมแต่หลังจากเขาปรับอันเนี้ยไอตัวกล่องการ์ด pool 3ที่ครบแล้วจะได้แค่100โทเค็นไอตัว 200ถึง600 โทเค็นจะไปอยู่ในกล่องโทเค็นแทน get ปะ get ไหมวะกูว่าต้องมีคนไม่ get แน่ๆเลยพูดง่ายๆคือมันสลับอ่ะคือเมื่อก่อนโทเค็นในกล่องโทเค็นได้100เป๊ะๆแน่นอนไม่มี 200 300 400เขาก็สลับเอา 200ถึง600 มาอยู่ในกล่องโทเค็นแล้วก็เอาไอ้ตัว100นึงเนี่ยไปอยู่ในกล่องสำหรับคนการ์ดครบแทน get ปะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ pool 3ครบไปแล้วอ่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนเล็กน้อยเปลี่ยนเล็กน้อย rate การได้โทเค็นตามที่ dev บอกนะ rate การได้โทเค็นสำหรับคนที่ pool 3ครบแล้วจะเพิ่มมา 7%นะครับจะเพิ่มมา 7%ตามที่ dev บอกเนี่ยจะเพิ่มมา 7%นะครับสำหรับคนที่ pool 3ครบแล้วนะปัจจุบันจะได้โทเค็นเพิ่มขึ้นมาจากปกติ 7%เดือนหนึ่งได้ประมาณ 6,000 7% of 6,000 คือเท่าไหร่วะจะได้โทเค็นเพิ่มมาประมาณ 420 นะครับใน 1 เดือน แต่อันนี้คือสำหรับคนการ์ดครบแล้วนะสำหรับคนที่การ์ดยังไม่ครบสำหรับคนที่อยู่ใน pool 3เนี่ยอันนี้คือเป็นการเปลี่ยนที่ดีมากๆ คนที่การ์ดยังไม่ครบก็จะได้เก็บโทเค็นไปซื้อแบบการ์ด pool 4ที่มันลด pool มาการ์ด pool 5ที่มันเพิ่งออกใหม่อะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้น แล้วนอกเหนือจากการปรับโทเค็นตรงนี้เนี่ยก็จะปรับการได้รับการ์ด pool 3ใหม่ด้วยนะครับ คือการ์ด pool 3หลังจากอัปเดตเนี้ยพวกคุณจะเลือกการ์ด pool 3ได้ฟรีเดือนละใบสำหรับคนที่ pool 3ยังไม่ครบนะ หรือแม้แต่คนที่ pool 3ครบแล้ว แต่ว่ามี pool 4 drop มา pool 3คุณก็จะได้เลือกการ์ด pool 3เดือนละใบแบบฟรีๆซึ่งมันทำงานเหมือน token shop นะ มันทำงานเหมือน token shop ก็คือมันจะรีเรื่อยๆทุก 8 ชั่วโมงอะ่ะแล้วคุณก็รอมันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอใบที่คุณต้องการอะ่ะแล้วคุณก็กดรับฟรี เดือนหนึ่งได้ 1 ใบ นะครับ เดือนหนึ่งได้ 1 ใบ แล้วโทเค็นที่คุณได้มาคุณก็เอาไปสะสมซื้อ pool 4 pool 5เอานะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีข้อเสียหนึ่งอย่างนะ เพราะว่าหลังจากการอัปเดตนี้เนี่ย คุณจะไม่สามารถซื้อการ์ด pool 3ได้แล้ว โทเค็นคุณได้เยอะขึ้น คุณได้เดือนละ 6,000 โทเค็นแต่คุณจะไม่สามารถซื้อการ์ด pool 3ได้แล้ว การ์ด pool 3คุณต้องไปเปิดกล่องหาเอาอย่างเดียว แล้วก็เอาจากฟรีตรงเนี้ยเดือนละใบอย่างเดียวนะ โทเค็นคุณจะไม่สามารถเอาไปซื้อการ์ด pool 3ได้แล้ว ตรงนี้ dev ให้เหตุผลไว้ว่าไอตัว token shop อะตามที่เขาวางแผนไว้ตอนแรกอะคือมันควรเป็นวิธีที่มาเสริมให้การได้รับการ์ดผ่านการ level up Collection Level เนี่ยมันง่ายขึ้น มันไม่ควรเป็นวิธีหลักในการหาการ์ด ซึ่งถ้าเขาปล่อยให้คุณซื้อ pool 3ได้อย่างอิสระ ด้วยจำนวนโทเค็นที่มันเพิ่มเยอะขึ้นขนาดนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่า token shop เป็นวิธีหลักในการหาการ์ดไปแล้ว get ปะแบบเดือนหนึ่งคุณหาได้ 6,000 โทเค็นอ่ะ คุณซื้อ pool 3ได้ 6 ใบอ่ะ เดือนละ 6 ใบ 6 ใบอะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นว่า token shop กลายเป็นวิธีหลักในการหาการ์ด แล้วตัว collection level track ตรงนั้นก็เหมือนเป็นของเสริมของแถมเฉยๆก็นั่นแหละ มีปรับตรงนี้นิดนึง คือคุณซื้อการ์ด pool 3ไม่ได้ แต่ว่าเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้คือคุณปกติแล้วอ่ะก่อนอัปเดตคุณเก็บโทเค็น1เดือนคุณได้แบบ 800 900 โทเค็นไม่ถึงพันโทเค็นอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาให้การ์ด pool 3คุณฟรีเดือนละใบเลือกเอา คือมันก็เหมือนทดแทนกันอะ get ปะมันเหมือนทดแทนกัน คือเมื่อก่อนคุณเก็บโทเค็นเดือนหนึ่งอะคุณซื้อ pool 3ได้ใบหนึ่งแต่ปัจจุบันคุณได้ pool 3ฟรี แล้วคุณเอาโทเค็นตรงเนี้ยไปซื้อ pool 4 pool 5เอา แล้วไอตัวประสบการณ์การเปิดการ์ด pool 3ใน collection level อ่ะมันไม่ได้แย่ มันแบบ 4 กล่อง1ใบ4กล่อง1ใบอ่ะเออผมคิดว่ามันโอเคนะ มันโอเคสำหรับคนเล่นใหม่ก็คือจะได้เข้าถึงการ์ด pool 4 pool 5ได้ แล้วไอตัว pool 3ตรงนี้เขาก็ยังให้อยู่ยังให้อยู่เดือนละใบ แล้วก็ไปเปิดหาเอาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียที่ผมมองเห็นก็คือในอนาคตอ่ะยิ่งการ์ด pool 3มันเยอะอะไอการเลือกซื้อการ์ดได้แค่เดือนละใบเนี่ยเลือกการ์ดได้แค่เดือนละใบเนี่ยมันจะเป็นผลเสียมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ใช่ไหมแบบสมมติ pool 3ในอนาคตอีก 2-3 เดือนข้างหน้ามี 150 ใบ 200 ใบอะไรเงี้ยแล้วคุณอยากได้ Lockjaw มากๆ คุณก็ต้องไปแบบไปเปิดหาเอาอะถ้าคุณอยากได้ Lockjaw เดือนนี้ คุณก็ต้องซื้อ Lockjaw เลือก Lockjaw เป็นการ์ดฟรีเดือนนี้ แล้วเดือนนี้คุณก็จะแบบ target การ์ดใบอื่นไม่ได้อีก get ปะเดือนนี้ถ้าคุณจะเอา Lockjaw คุณก็ต้องเอา Lockjaw จากการ์ดฟรีเท่านั้นส่วนใบอื่นคุณต้องไปลุ้นเปิดหาเอาจะได้ไม่ได้แล้วแต่ดวงอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละมันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียอันนี้ก็แล้วแต่ว่ามองกันยังไงนะแต่มันได้การ์ดง่ายขึ้น ถ้าเอาในแง่ของแบบการได้การ์ดเฉยๆนะได้การ์ดง่ายขึ้นแน่นอนการ์ดฟรีเดือนละใบผู้เล่นใหม่มีโอกาสซื้อ pool 4 pool 5ได้เยอะขึ้น rate การได้การ์ดมากขึ้นแน่นอน อันถัดไปคือ Token Shop Revamp นะ ปรับ Token Shop ใหม่ครับ Token Shop เป็นอะไรที่ดีมาก ๆสำหรับการ Target การ์ดที่เราต้องการ แต่ว่าเราคิดว่าเราสามารถทำให้มันดูกว่านี้ได้ ตอนนี้เราจะเปลี่ยน Token Shop ไปเป็นหลาย ๆ section จะมีหลาย ๆ section ให้ผู้เล่นได้เลือก Target สิ่งที่ต้องการ เดี๋ยวไปดูกันว่า section แต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยคือ Weekly Spotlight ก็คือสำหรับการ์ด pool 5ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในแต่ละอาทิตย์เนี่ย จะมี Token Shop เป็นของตัวเองเลย ก็คือจะขึ้นมาให้ซื้อแน่นอนอะสำหรับคนที่แบบต้องการการ์ดใบนี้อยู่ การ์ดใหม่เข้ามาอาทิตย์นี้อยากเล่นมากๆ ถ้าเป็นปัจจุบันก็คือต้องลุ้นต้องภาวนาให้มันมาโผล่ใน Token Shop แต่หลังจากอัปเดตนี้เนี่ยจะมี section แยกของตัวเองเลย การ์ดใหม่อาทิตย์นี้คืออะไร แล้วถ้าคุณอยากได้คุณก็ซื้อได้เลย ไม่ต้องไปภาวนาให้มันบนมาใน shop ของคุณนะแล้วก็ section ถัดไป นะครับ section ถัดไปก็คือ section pool 4 pool 5นะครับก็ตรงตัวเลยอ่ะก็ตรงตัวก็คือจะเป็น section สำหรับการ์ด pool 4และ pool 5เท่านั้น จะไม่มี pool 3จะไม่มีอะไรมาแทรกรีทุกๆ 8 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็จะเป็นการ์ด pool 4 pool 5ที่เราไม่มี แล้วไอตัวการ์ด Weekly Spotlight เนี่ยหลังจากมันหมดอาทิตย์ของมันแล้ว หลังจากอาทิตย์นี้แบบเป็น Shanna Shanna หมดอาทิตย์แล้วอาทิตย์หน้าการ์ดใหม่เข้ามา Shanna ก็จะเข้ามาอยู่ในตรงนี้ประมาณนั้น แล้วก็ที่แยกมาอีกอันก็คือ Ultimate Variant นะครับ Ultimate Variant ปัญหาที่หลายๆคนน่าจะเคยเจอก็คือแบบ Token Shop อ่ะกูอยากซื้อการ์ดเอา Variant มาขายกูทำไมนั่นคือปัญหาที่ทุกคนน่าจะเคยประสบพบเจอตอนนี้ Variant เนี่ย Ultimate Variant ก็จะมี shop เป็นของตัวเองแยกมาต่างหากแล้วนะครับจะไม่ไปรบกวนการ rotate การ์ดใบอื่นๆแล้วจะมี shop เป็นของตัวเองนะร้าน pool 3จะกลายเป็นที่ให้เลือกฟรี เพราะว่า pool 3จะใช้โทเค็นซื้อไม่ได้แล้ว สิ่งที่จะใช้โทเค็นซื้อได้ก็จะเป็น pool 4 pool 5แล้วก็ Variant Ultimate ไอตัว pool 3ก็จะมีร้านเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นการกดฟรีเอาไง get ปะคิดภาพไอตัวการ์ด pool 3แจกฟรีอ่ะมันคือร้านโทเค็นเหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแค่ว่าเวลาคุณกดซื้ออ่ะคุณไม่ต้องใช้โทเค็นแล้วคุณกดซื้อปุ๊บมันก็หายไปนั่นคือสิ่งที่ร้าน pool 3จะกลายเป็นนะแล้วก็อัปเดตพรุ่งนี้อัปเดตสำหรับร้านค้าพวกนี้เนี่ยจะมาในเดือนเมษาครับต่อไปเป็น Rank Mode Rank Mode Improvement นะ feedback เกี่ยวกับ Rank Mode ที่จะปรับก็มี Matchmaking Algorithm นะครับ เราจะปรับให้ Matchmaking Algorithm สร้างคุณภาพแมตช์ที่มีคุณภาพสำหรับผู้เล่นทุกๆคน รวมถึงการอัปเดตที่จะป้องกันไม่ให้ผู้เล่นไป match เจอกับคนที่ rank ห่างกัน 30 rank อ่ะหลังจากอัปเดต rank mode อันนี้นะ คนที่ห่างกันเกิน 30 rank จะเล่นไม่เจอกันละ อันนี้ก็น่าจะลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางฝีมือได้นิดหน่อยใช่ไหมคนที่มันฝีมือยังไม่ถึง rank นี้ก็จะไม่ไปเจอกับ rank นี้แน่นอน แบบคนอยู่ 50 ก็จะไม่ไปเจอ100แน่นอน คนอยู่100ก็จะไม่ไปเจอ 40 20 30 แน่นอน จะไม่ได้เอา MMR มาคิดแล้ว จะมีระบบป้องกันตรงนี้ด้วยInfinite MMR Floor อันนี้เขาก็คือปรับ MMR สำหรับคนที่ขึ้น Infinite คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยขึ้น Infinite แล้ว MMR ยังลดได้อยู่ นี่คือบ่อเกิดปัญหาใช่ไหมที่หลาย ๆ คนถามว่าทำไมคนขึ้น rank Infinite แล้ว ยังมาเจอคน rank ล่าง ๆ ได้ เพราะว่าไอ้พวกที่ขึ้น Infinite ไปเนี่ย แม่งลด MMR ตัวเองได้ แบบไปปล่อย bot อากาธาแล้ว MMR ลด แล้วพอ MMR ลดก็ไปเจอคนที่ MMR ต่ำๆซึ่งก็คือคนที่แบบเพิ่งมาเล่นใหม่ยังเล่นไม่เซียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าพอมาเจอกันแล้วมันเป็น matchmaking ที่ไม่แฟร์ไม่ได้เป็น matchmaking ที่มีคุณภาพ ตรงนี้เขาก็จะปรับทิ้งก็คือหลังจากอัปเดตอะขึ้น Infinite ปุ๊บ MMR จะไม่มีทางต่ำกว่าเดิมนะครับก็คือต่อให้คุณไปแพ้มา 10 เกม 20 เกมอะ MMR คุณก็จะไม่ตกไปจนถึงเจอแบบเจอคนที่ MMR ต่ำๆได้อะไอการลด MMR ตัวเองเนี่ยมันส่งผลถึงซีซั่นถัดไปด้วย อันนี้ลืมพูด คือถ้า MMR ตัวเองลดมาต่ำๆแล้วเนี่ย แล้วในซีซั่นถัดไป re-rank ใหม่ แต่ MMR เท่าเดิม แล้ว MMR มันต่ำเกินไปเนี่ย มันจะไปเจอแต่ bot นะครับ มันก็จะทำให้ปั๊ม rank ได้ ปั๊ม rank ได้ง่าย ถ้าแบบ MMR แม่งต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆอ่ะ คือกดไปยังไงแม่งก็เจอแต่ bot อันนี้ไอการปรับข้างบนตรงนี้ก็จะมาแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับ ส่วนอันนี้ Infinite ปะทะ Infinite ก็คือผู้เล่น Infinite จะเจอกันเองเท่านั้นอ่ะ จะไม่ไปเจอกับ rank อื่นๆ ก็ผมคิดว่าการที่เขาทำอย่างนี้เนี่ยเขาน่าจะต้องมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วป่ะว่าผู้เล่น Infinite ปัจจุบันอ่ะมันเพียงพอกับการจะ match Infinite กับ Infinite เท่านั้น ตรงนี้คือเขาต้องมั่นใจในฐานผู้เล่นระดับหนึ่งป่ะเขาถึงกล้าทำอย่างเงี้ย จากการอัปเดต rank ล่าสุดให้มันไต่ง่ายขึ้น เขาน่าจะได้เห็นข้อมูลแล้วอ่ะว่าคนมันขึ้น Infinite กันเยอะก็เลยกล้าทำอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ผมว่าพอมาขึ้น 8595 มันง่ายพอสมควรก็เลยปรับระบบ rank ง่าย สรุปหาห้องชั่วโมงหนึ่งเลยก็ต้องไปรอดูแหละ ต้องไปรอดู หรือไม่ก็อาจจะเป็นการปรับเพื่อแบบรองรับไอ้ global matchmaking ในอนาคตใช่ไหมถ้าในอนาคตแบบ global matchmaking มาไอ้การหา rank infinite ปะทะ infinite เนี่ยก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยาก หรือไม่ปัจจุบันก็อาจจะไม่ยากอยู่แล้ว ถ้าข้อมูลของเขามันบ่งชี้ว่าผู้เล่น infinite มันเยอะพอแล้วจนเขาทำอย่างนี้ได้ ก็รอดู รอดูว่าเข้ามาแล้วจะเป็นยังไงนะนี่ infinite rank revamp สิ่งที่เขาจะเพิ่มขึ้นมาก็คือ skill rating score กับ leaderboard นะครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนรอคอย เหตุผลในการไต่ rank หลัง Infinite นะมันมีแล้วมีอยู่จริงนะครับ จะมี leaderboard ให้คุณไปโอ้อวด ว่าคุณนะคืออันดับที่เท่าไหร่ของเซิร์ฟเวอร์ของคุณนะครับ แล้วก็จะมี skill rating score ก็คือแต้มนั่นแหละ แต้มคล้ายๆ MMR คือเล่นเล่นแล้วแต้มก็จะบวกเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมก็เป็นแต้มไว้ใช้ชี้วัดอันดับใน leaderboard ของคุณนี่ไง พวกเพื่อนของคุณมันชอบอวดว่ามันเล่น Snap เก่ง ตอนนี้แหละ เราจะได้รู้ดำรู้แดงกันว่ามันเก่งจริงหรือเปล่านะครับ มี leaderboard แล้วนั่นแหละ เพื่อนคุณมันเก่งจริงหรือเปล่า หรือมันก็แค่โม้โม้เต่าตุ่น ต่อจากนี้ก็จะไต่ไต่เพื่อพิสูจน์ได้แล้ว ว่าเรานะของจริง แกไม่รอดแน่พวกกี้โมไปหลักๆหลักๆก็จะประมาณนี้นะ พวกนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังได้ว่าจะมาเร็วๆนี้ ระบบ Conquest ระบบการปรับได้การ์ดใหม่ ปรับได้การ์ดใหม่ก็ดีดีขึ้นมากๆใช่ไหมถ้าใครยังมองว่าไม่ดีก็ลองบอกเหตุผลมา ส่วนตัวหลังจากพอคิดดูดีๆแล้วก็เหมือนผมจะคิดผิดนะตอนแรกที่ว่ามันจะเป็นปัญหาในระยะยาวใช่ไหมเพราะว่าถ้าเอาปัจจุบันอะปัจจุบันมันก็ได้การ์ดแบบเดือนละใบอยู่แล้วไอการที่เขาแจกเดือนละใบฟรีมันก็ค่าเท่าเดิมใช่ไหมแต่ไอการได้การ์ดบูสี่บูห้าง่ายขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบvalue สูงมากไม่เกินเมษา เดี๋ยวนี้แมวไม่มากวนอ่ะแมวอยู่ข้างนอกนะครับไม่อยากให้แมวเข้ามาข้างในเดี๋ยวแมวมันปิดคอม เตะปงเตะปลั๊กตอบเยอะระวังคอแตก คือเห็นแชทมันต้องตอบไงไม่รู้ว่าเป็นโรคอ่ะ <laughs> เป็นโรคอ่ะ คือแบบถ้าเห็นแล้วแบบไม่ตอบอ่ะ มันรู้สึกแปลกๆอ่ะ <laughs> มันรู้สึกแปลกๆคือเห็นแล้วก็ตอบซะหน่อย